สวัสดีครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะครับในหัวข้อเรื่อง โอกาสทองของเนื้อวัวลาว ส่งไปจีน นะครับ อย่างนี้ครับ พอดีเมื่อ สองสาม วันก่อนนั้นผมทราบข่าวว่า จีน เพิ่งประกาศ จะให้โควต้าการนำเข้าเนื้อวัวมีชีวิตจากลาว ปีละ ห้าแสน ตัว นะครับ ทีนี้ ก็เอ๊ะ ผมก็มาดูว่าเออ มัน เยอะนะ ไอ้วัวเนี่ย นะครับทีนี้เราก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะทำไม อ๋อประเทศ จีน เขางดการสั่งสินค้าจากออสเตรเลีย นะครับไม่ได้สั่งเนื้อวัวออสเตรเลีย นะครับ ทีนี้เมื่อไม่มีวัว ทางนู้น เขาก็มาเน้นว่าเอาอย่างนี้ดีไหม อ้าวประเทศลาวเนี่ยนะตอนนี้ก็มีรถไฟแล้วขนส่งน่าจะง่ายแล้ว ส่ง วัว จากลาวเข้าไป ทีนี้ ไอ้ผมก็เลยลองอ่านเพิ่มเติมมานิดหนึ่งก็ศึกษาไปมาไปมาอ๋อ ที่ฝั่งประเทศจีนเนี่ยเขามีเขาเรียกโรงฆ่า นะฮะโรงฆ่าสัตว์ อย่างดีเลยเขาทำเสร็จมันเป็นปีเหมือนกันนะ นะครับซึ่งมีศักยภาพมากนะครับ ต่อวันนี่ฆ่าได้วันละเป็นพันสองพันตัว นะครับ แล้วถึงจะส่งเข้าไปลึกๆในจีนอันนี้โรงฆ่าน่าจะอยู่แถวชายแดนนะครับ ทีนี้ผมก็มามองว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ ลาวเนี่ย ตอนนี้เท่าที่ทราบเลี้ยงวัวเยอะแถวหลวงน้ำทาเราก็เอาขยับไป เอาตรงนั้นเนี่ยเอาใกล้ๆชายแดนเลย นะครับแล้วจะได้ขนส่งง่ายๆนะครับ วัว ซึ่งลาวก็คงจะเลี้ยงก็คงจะมีการส่งอยู่เยอะแยะอยู่แล้วนะครับเราก็เพิ่มได้เลย นะครับทีนี้ พันธุ์ลูกผสม แล้วไปดูซิพันธุ์ของออสเตรเลียเนี่ยอย่างวัวในออสเตรเลียผมยกตัวอย่างเรื่องวัวออสเตรเลียมานิดหนึ่งเพราะไปอ่านเรื่องวัวของออสเตรเลียมานะครับ ออสเตรเลียจะจะเลี้ยงวัวอยู่สองรูปแบบหลักๆก็คือ วัวที่เขาเรียกว่าปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติให้กินหญ้า นะครับมันก็จะเป็นวัวที่อารมณ์ดี นะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อที่ดี นะครับ แล้วอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าวัวที่กินประเภทพวก หัวอาหารนะ อันนี้ก็จะดีขึ้นไปอีกแพงขึ้นไปอีก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เนื้อวัวของออสเตรเลียจึงเป็นเนื้อวัวที่ส่งขายทั่วโลก เป็นเนื้อวัวที่เป็นเกรดเรียกเกรด เอ เอ เลยคือมีคุณภาพสูงมาก ราคาแพงมากและได้ราคาดีมาก นะครับ เป็นวัวที่มีน้ำหนักมากวัวตัวใหญ่มาก นะครับ ทีนี้ ทางลาว เราก็ต้องมานั่ง พิจารณาว่าเอาละ เมื่อทางจีน อ่าเปิดช่องให้ที่จะซื้อวัวเนี่ยจำนวนมากขนาดนี้ต่อปีแล้วเนี่ย เราจะมาขยับขยาย นะครับเรื่องธุรกิจ โคเนื้อมีชีวิตเนี่ยอย่างไร เพราะว่าไอ้ธุรกิจประเภทนี้นะครับมันจะขายได้ตั้งแต่หนึ่ง การนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากต่างประเทศ ข้อที่สองการ จำหน่ายน้ำเชื้อ เพื่อไปผสมพันธุ์เนี่ยนะครับแล้วก็ ลูก ของเขาเมื่อเขาออกมาเราก็ขาย นะครับให้ประชาชนเอาไปเลี้ยงไปอะไรได้ นะครับ อาหาร ยา สารพัดอย่างนะครับ มันจะเป็นธุรกิจที่ต่อเนื่องกันมาอีกเยอะแยะ ดังนั้นนักธุรกิจเขาก็จะมองเห็นช่อง ว่าเอ้า ธุรกิจนี้ โคเนื้อมีชีวิตเนี่ย จะต้องเติบโตอย่างมหาศาลจากนี้ไป ในลาว เห็นไหมครับ บางครั้งอ้าว ออสเตรเลียเองอาจจะต้องมาลงทุนเลยนะในลาว พ่อค้าประเทศต่างๆก็จะไป ลงทุนเพราะระดับ ห้าแสน ตัวต่อปีนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเยอะนะครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วธุรกิจนี้ก็จะเกิดขึ้น ทีนี้แรงงาน สารพัดอย่าง ก็จะติดตามมามันแน่นอนอยู่แล้วครับ ค่าจ้างแรงงานในลาวถูก เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ ก็จะเกิดการจ้างงาน จำนวนมากมายมหาศาล ซึ่ง ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง กับธุรกิจโคเนื้อเนี่ยก็มีอีกมากมายมหาศาล นะครับ สามารถที่จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องชาวลาวก็ต้องเอามาคิด ต่อยอด ว่าเอ๊ะ ถ้า เรา จะทำธุรกิจ ต่อเนื่องเกี่ยวกับธุรกิจวัวเนี่ย มันจะเป็นยังไง ถ้ามีวัวมากๆเอาบางอย่างเราก็ขอซื้อเขาเราก็มาแปรรูปได้ไหม ทำเนื้อวัวทำอะไรส่งออกไปต่างประเทศได้หรือไม่เนื้อสเต็กเนื้ออะไรโอ้โหมีเยอะแยะไปหมด ส่งไปจีนบางส่วน ตั้งโรงงานแปรรูป ทำเนื้อพวกนี้ นะครับเป็นวัตถุดิบแล้วก็เนื้อสำเร็จรูป อะไรทุกอย่าง ส่งไปขายต่างประเทศได้หรือไม่ เห็นไหมครับมันต่อเนื่องกันได้เยอะแยะนะครับ เพราะคนเรามันทุกประเทศนะฮะเขาก็ต้องทานกันอยู่แล้วเนื้อวัวเนี่ย เห็นไหมครับว่า เวลา ที่ มี นโยบายออกมาในหนึ่งเรื่อง บางครั้งถ้าเรา คิดต่อแล้วก็คิดให้ลึกแล้วก็คิดให้มันเป็น เราสามารถที่จะโดดเข้าไปร่วมวงในการทำธุรกิจนั้นๆได้เพียงแต่ว่าเราต้องมองที่ตัวเราว่าโอเคนะ ศักยภาพเราความสามารถเราเงินทุนเรามันมีประมาณนี้ ความชำนาญอย่างนี้เราทำแค่นี้ดีไหมเริ่มต้น สตาร์ทอัพ แต่ทั้งหลายทั้งมวลนั่นคือการนับหนึ่ง การเริ่มต้น แน่นอนผมย้ำ เยาวชน เรียนเกษตรไหม อ่าเรียนปศุสัตว์ไหม ยี่สิบกว่าปีเริ่มเลยทำธุรกิจ ปั๊บ ถ้าหน่อยทำไปสิบปีสิบห้าปีมันจะมีอะไรที่ให้เราเห็น ชัดขึ้นมากๆอันนี้ผมฝากไว้กับ เยาวชนนะครับสวัสดีครับ